เรื่อยๆเราก็อายุมากขึ้นมากขึ้นเป็นไปตามวงเวียนของวัฏจักร เหมือนกับวงล้อของธรรมจักรที่หมุนไปเรื่อย เกิดแก่เจ็บตาย ที่เราไปในงานศพเห็นพระท่านถือตาลปัตร มีความเกิดมีความแก่มีความตาย แม้กระทั่ง ตัวสามเณรเองอีกหน่อยก็ต้องโตขึ้นไป ตอนนี้เราเป็นเด็ก บิดามารดาดูแลเราอย่างดี ประคับประหงมเรา เราอยากได้อะไร บอกบิดามารดา บอกแม่ว่าอยากได้เนี่ยแม่หาให้ไหมลูก แม่หาให้ได้ไหม บอกว่าอยากเรียนหนังสือเนี่ยแม่ก็ส่งเสียใช่ไหม ทั้งทั้งที่ทุกวันเนี่ยในชีวิตประจำเรา คนเราเนี่ย พึ่งด้วยปัจจัย ต่างๆมากมายแต่โดยสภาวะตอนนี้ของโลกเรามันเป็นโลกแห่งทุนนิยม เหมือนสามเณรอยากได้โทรศัพท์ ไอโฟน เนี่ย ท่าน สามเณรอยากได้เห็นเขามีอยากได้บ้าง เกิดความอยากได้เห็นไหมเกิดความโลภขึ้นมาแล้ว เห็นเขามีเราก็อยากได้แต่เราต้องดูตัวเองด้วย ดูสภาวะของทางสถานะครอบครัวว่า เราสามารถซื้อได้ไหม บางคนเนี่ยยอมอด ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเครื่องละห้าหมื่น ยอมเพื่อจะอดเนี่ย จากเงินเดือนเดือนละหมื่น ใช้เดือนละสองพัน เก็บไว้แปดพันเพื่อที่อยากจะได้ คือความอยากได้ เนี่ยมันเป็นเหตุและปัจจัยที่พระเจ้าถึงได้พยายามตรัสสอนเนี่ยเห็นไหมลูกในคำสอนเนี่ยพยายามจะลดทอน ลดทอนกิเลสความอยากได้ความอยากได้นั้นน่ะมันอยากได้ขึ้นมาแล้ว มันเกิดความสุขแค่ตอนนั้นแหละ ตอนที่เราได้อะมันเกิดความสุขใช่ไหมมีแล้วมีแล้วเกิดความสุข แต่พอตอนมันพังตอนที่มันมันเก่าลงมาลูก กี่ปีมันพังแล้วโทรศัพท์ไม่เกิน เออใช่ไหมลูกเออเพราะฉะนั้น เราเห็นเขามี แต่เราก็ต้องดูสภาพของ สถานะทางบ้านของเราด้วยเราต้องเห็นใจบิดามารดา แม้กระทั่งเนี่ยการอยากที่เราอยากกินเนี่ย สามเณรบวชอยู่เนี่ย กับข้าวฉันขบของเคี้ยวขบฉันเป็นไงลูกดีไหม แต่เราเราเป็นฆราวาสเราอยากเราได้ฉันแบบนี้ไหม ไม่ได้ฉันใช่ไหมลูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบุญเนี่ยเกิดจากบุญที่เราเนี่ย ได้มาบรรพชาเป็นสามเณรเนี่ยเห็นไหมญาติโยมเขาทำบุญ ทำบุญให้เรา แล้วเราเนี่ยก็ได้รับ การ ที่โยมก็ทำบุญเราก็ตอบแทนบุญที่พระอาจารย์บอกด้วยการไปอนุโมทนาทานใช่ไหมลูกไปทำวัดแล้วก็แผ่เมตตาให้กับคุณโยมต่างๆนี่แหละ หลักคำสั่งสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแม้มันจะมันจะไม่หมดไปลูกแต่เราก็พยายามลดทอนพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น เรื่องต่อมาที่พระอาจารย์จะนำมาเล่าเป็นเหตุการณ์ใน ท้องนิทานอดีตของ โคสกะเศรษฐี แต่พระอาจารย์จะเล่าแค่ ช่วง ต้นของอดีตของท่านท่านเนี่ยมีท่านก็เกิดความรักถึงแม้ท่านจะทำบาปขึ้นมา ในอดีต ครั้งนั้น เมืองเมืองนึงเนี่ยเกิดทุพพิฆภัยลูกก็คือเกิด มันแล้งแค้นมาก มันไม่มีข้าวปลูกผลหมากรากไม้อะไรไม่ได้ เกิดโรคระบาดสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ ก็ พากันหนีออกจากเมืองลูก หนีออกจากเมืองนั้นมาอยู่ไม่ได้ ในระหว่างที่ หนีกำลังจะหนีแล้วน่ะภรรยาก็ ก็มีบุตรอยู่คนหนึ่งคลอดบุตรลูกน้อยอายุยังไม่ถึงขวบ ก็พาเดินทางไปด้วยเพื่อหนีตายลูกมันมีทั้ง โรคระบาดแล้วก็ ความแห้งแล้งเกิดขึ้น ต่อมาเดินทางไปเรื่อยๆของเสบียงที่เตรียมมาก็เริ่มเริ่มร่อยหรอหมดไปเรื่อยๆ บิดาของภรรยา ภรรยาก็ ผลัดกันอุ้ม บิดา อุ้มลูกและ ผลัดกับบิดาอุ้มลูก อาหารเสบียงก็ใกล้จะร่อยหรอมารดาเนี่ยก็รักบุตรลูกน้อยของตนเองมาก ก็กินให้น้อยลูกกินน้อยกว่าปกติก็เหลือไว้ให้ลูกน้อย ก็เป็นห่วงลูกเดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไป จนเสบียงจะหมดหมดแล้ว บิดาก็ ไม่รู้คิดยังไงก็คิด เรา ยังไงเราทิ้งลูกน้อยไว้ก่อนดีกว่า คุยกับภรรยาตัวเองว่าทิ้งบุตรของตัวเองไว้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาที่อยู่ใหม่เนี่ยแล้วเราค่อยมี บุตรสืบสกุลใหม่ก็ได้ คิดได้ดังนั้นภรรยาก็ไม่ยอม พอไม่ยอมบิดาพ่อก็ไม่ยอมไม่ยอมเหมือนกัน ก็แกล้งเดินช้าลูกเดินอยู่ข้างหลังอุ้มเด็กไว้อุ้มลูกตัวเองไว้ เดินไปอยู่ข้างหลัง เดินช้าๆแล้วก็ทิ้งเด็กไว้ที่ใต้ต้นไม้ เสร็จแล้วก็เดินตาม ภรรยาตัวเองไป ภรรยาตัวเองเนี่ย ถามว่าเอ้าแล้วลูกไปไว้ที่ไหนลูกอยู่ที่ไหน ก็บอกว่า ทิ้งไว้ที่ต้นไม้น่ะ ภรรยาก็ โวยวายใหญ่ไม่ยอมเอาลูกฉันกลับมาลูกฉันกลับมา ก็พ่อ สามีก็ต้องไป เดินกลับไปมันระยะทางเนี่ยมันก็ไกลมากลูก เดินไปเสร็จแล้วก็ไปเจอเด็ก เสร็จแล้วก็พากลับมาเด็กคนนั้นน่ะเสียชีวิตแล้วเพราะว่ามันขาด ขาดอาหารเนี่ยลูกแล้วก็โดนทิ้งไว้ หลังจากนั้นสองสามีภรรยาก็เดินทางไปเรื่อยๆหิวไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน เสร็จแล้วก็ ไปเจอกับนายโคบาลลูก นายโคบาลเนี่ยกำลังทำพิธี โคอยู่ นายโคบาลก็ เห็นสองสามีภรรยา หน้าตาอิดโรยโอดโซมาหิวมาก็เลยเรียกมาเอาพวกพวกท่านมาจากไหน สองสามีภรรยาก็ พูดอธิบายให้ฟังว่าหนีตายมา จากเมืองเนี่ยกันดารเกิดทุพพิกภัย เกิดโรคระบาดอีก ก็เลยเอาข้าว มัทุปายาตที่ตัวเองทำไว้เนี่ย ให้ สองสามีภรรยาทาน แล้วก็ ตัวเองก็นั่งอยู่แล้วก็ นายโคบาเนี่ยมีสุนัข ตัวเมียอยู่ตัวหนึ่ง ก็เอาปั้นเหมือน ข้าวมัทุปายาตมันคือ ข้าวที่ทำด้วยน้ำนมโคอย่างดีลูกแล้วก็ผสมน้ำผึ้งอะนะแล้วก็ตำตำมาลูกก็เหมือน เหมือนอย่างเงี้ยลูกเนี่ยเนี่ยเงี้ยนะ ก็ปั้นเป็น ปั้นเป็นเล็กๆแล้วก็โยนให้หมากิน ให้สุนัขตัวเมียน่ะกิน ใน คู่สามีภรรยาคนที่เป็นสามีก็เห็นเข้าก็ กินตอนนั้นระหว่างนั้นก็ตัวเองก็กินสวาปามใหญ่เลยเพราะหมดอยากอ่ะอดมานานอ่ะเออเหมือนสมณเณร วันก่อนอ่ะฉันทั้งไก่ทั้งพิซซ่านะอ้วกแตกอย่างนั้นนะลูกสวาปามกินเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ กินไม่รู้บรรยาบรรยังไม่รู้จักตัวเองกินเข้าไปเพราะตัวเองเนี่ยอดอดอยากมาหลายมา มานานกว่าจะเดินทางมา พอเสร็จปุ๊บก็เห็นหมาเห็นสุนัขตัวเมีย ในโคบาลโยน ของให้กินก็นึกในใจก็นึกถึง เออเป็นชีวิตเป็นหมานี่มันดีนะไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวก็มีคนโยน ไอ้นี่ เอาของให้กินแล้วเพราะตัวเองตอนนั้น จิตเกิด อะไรลูกมันมีอคติไงตอนนั้น จิตใจเรามันเกิดอคติขึ้น เห็นสิ่งอย่างนั้นแล้วก็เลย คิดว่าเออเป็นสุนัขเนี่ยดีจังเลยเราเนี่ยเป็นมนุษย์แท้ๆเนี่ยลำบากยากแค้นจริงๆก็เลยระหว่างนั้นจุก เกิดตายขึ้นมาลูกแต่ระหว่างตายเนี่ย จิตมันคิดอกุศลนะลูกคิดไม่ดีอ่ะมันไม่ได้ไปสู่สุคติอ่ะ ก็ตายไปลูก ตายไปก็ไปเกิดในท้องของ สุนัขตัวเมียตัวนั้นอ่ะ ที่ท้องตัวนั้นก็ท้องออกมาเป็นลูก ระหว่างนั้น ในโคบาเนี่ย ปกติเขาก็จะทำบุญในสมัยนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านจำพรรษาอยู่ใกล้ๆนั้น ท่านก็ ในโคบาก็ทำบุญ ถวาย ภัตตาหารพระปัจเจกพุทธเจ้าตลอด หลังจาก ที่ สุนัขตัวนั้นน่ะได้คลอดออกมาแล้วเนี่ย ก็อยู่ในแถวอยู่กับนายโคบาน่ะ ก็เวลา นายโคบาจะไปทูลนิมนต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็พาลูกหมาไปด้วย ก็พาเดินไปพอจะไปเจอตรงตรงนี้เป็นกอพุ่มไม้มันรกๆลูก ก็เอาไม้ไปเขี่ยๆแล้วก็ทำเสียงไล่ ทำเสียงไล่ฟู่ๆบ้างทำเสียงให้สัตว์มันตกใจลูก จะดูว่าเออเดี๋ยวสัตว์ที่มันพวกสัตว์มีพิษหรือสัตว์ดุร้ายต่างๆไล่ให้มันไป สุนัขมันเห็นทุกวันอ่ะมันก็จำมาลูกก็จำได้ มันก็จำมันไปทุกวันเดินทางไปทุกวัน เสร็จแล้วก็ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ทรงมีเมตตาลูกท่านก็ทรงเอาอาหารที่ท่านรับบาตรเนี่ย เอาให้สุนัขตัวนั้นน่ะ ลูกสุนัขตัวนั้นมันกินทุกวัน มีอยู่คราวหนึ่งในโคบาเนี่ยติดธุระ ไป นิมนต์รับพระพระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันไม่ได้ก็เลยบอกไอ้เจ้าสุนัขเนี่ยว่า ไป ไปรับพระ พระคุณเจ้าท่านมาฉันภัตตาหารหน่อยความที่สุนัขอะมัน มันเดินทุกวันนะลูกมันก็จำได้ มันก็เดิน สุนัขก็เดินทางไปพอไปเจอตรง ที่มันเป็นพุ่มไม้ก็ มันก็ เห่าเห่าเห่าแล้วก็เอาขาไปเขี่ยเห่าเห่าเห่า เสร็จแล้วก็ พอพักหนึ่งก็เดินไป ก็ไปถึงหน้ากุฏิพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไปเห่านิมนต์น่ะลูกเห่าหมามันก็ต้องเห่าใช่ไหมเราก็เห่า เห่าแล้วก็ทูลนิมนต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านท่านก็ทรงรู้ ท่านก็ เดินทางไป ทีนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าท่าน จะลองใจสุนัขดูว่าเราแกล้งเดินไปทางผิดเนี่ยว่า สุนัขมันจะรู้ไหม ไอ้พอท่านปัจเจกพุทธเจ้าเดินไปอีกทางหนึ่งปกติต้องเดินไปทางนี้ถึงจะถูก ไอ้สุนัขมันก็วิ่งไปดักข้างหน้าแล้วก็ทำเป็นแง่แง่แง่แล้วก็นอนกิ้งไปกิ้งมาว่าผิดทางนะไม่ใช่นะเห็นไหมลูกสุนัขยังแสนรู้เลยเห็นไหมสุนัขมันยังฝึกได้เลย พอเสร็จปุ๊บ ท่านปัจเจกพุทธเจ้าก็แกล้งไปผิดทางอีกมันก็ทำเหมือนเดิมอีกเห่าแล้วก็กลิ้งนอนหงาย ว่าไม่ใช่นะผิดทาง เสร็จท่านก็เดินไป เดินไปจนถึงบ้านนายโคบาลก็รับฉันภัตตาหาร คราวนี้มีอยู่วันหนึ่ง ท่านปัจเจนายโคบาลเนี่ยได้ถวายผ้า สาดกอย่างเนื้อดีเนี่ย ให้ท่านปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าท่าน จึงบอกลากับนายโคบาลว่า เออเราต้องไปหา ไปหาเพื่อนภิกษุเนี่ย มาช่วยทำจีวรในสมัยนั้นเนี่ยจีวรมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะลูกจีวรเนี่ยเขา เอามาจากผ้าบางสกุลนะลูก ผ้าบางสกุลก็คือ ผ้าที่เขา เอาไว้ห่อศพอ่ะแล้วก็เอาทิ้งไว้ตามป่าช้านะลูกแล้วก็ต้องเอามันนำมา ทำความสะอาด นำมาล้างมาซักเสร็จแล้วก็ต้องเอามาเย็บต่อกันนะลูกมันไม่ใช่ผืนเดียวอย่างนี้นะ มันต้องเอามาเย็บต่อแล้วก็เอาไปย้อมอีกทำความสะอาดแล้วเอาไปย้อมแล้วก็เย็บต่อกัน ซึ่งท่านทำคนเดียวไม่ได้มันเป็นเรื่องยากท่านก็ต้องเดินทาง ไปหาเพื่อนภิกษุอื่น พอท่านปัจเจกพุทธเจ้าท่าน ลาในโคบาลปุ๊บ ท่านก็เหาะขึ้นไปบนอากาศ ไอ้เจ้าสุนัขตัวนั้นอ่ะมันผูกพันนะลูก มันผูกพันกับพระปัจเจกพุทธเจ้า มันก็เห่าจนสิ้นใจลูก ไอ้ผลบุญที่มันเนี่ย ถึงชาติที่แล้วทำกรรมไว้เนี่ย ผลบุญของชาติเนี่ยมันโชคดีไงลูกได้มาเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าไอ้ผลบุญน่ะ ทำให้ไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ เป็นเทวดาเนี่ยที่มีเสียงก้องกังวานไกล พูดทีเนี่ยไปถึงสิบหกโยชน์นะลูก พูดทีหนึ่งไม่ต้องออกเสียงมากเสียงดังมาก ไปสิบหกโยชน์แต่ไอ้ผลกรรมที่ก่อนหน้าทำนั้นน่ะ มันทวีมากกว่าหลายเท่าเลยนะลูกที่ทิ้งลูกตัวเองไว้น่ะ มันเป็นกรรมที่มันทวีแต่ว่า เรื่องราวมันจะเป็นมายังไงต่อไป สามเณรก็ต้องติดตามต่อไป พระอาจารย์